อ่านหรือยัง เริ่มยังไงดีครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็วันนี้ก็ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับถึงตัวผมในอีกหนึ่งปีข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงผมอยากฝากถามเขาในตอนนั้นดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเพราะ สภาพผมในตอนนี้ ก็คือ กำลังเริ่มเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย หลังจากเรียนจบมาหนึ่งปีนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนงานโน่นงานนี่มาสักพักหนึ่งละแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ ในช่วงก่อนที่ จะถึงปีใหม่เนี่ยผมก็ ตั้ง challenge กับตัวเองไว้ ก็อยู่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งก็คือต้องได้งานที่ดี มีเงินเก็บ เจอความสัมพันธ์ที่ดีนะ มีเวลาออกกำลังกายก็เครียดน้อยลง แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นในหลายๆด้าน แล้วก็ออกไปเที่ยว นั่นเที่ยวนี่นะแล้วก็ยิ้มให้บ่อยแล้วก็ เด็ดขาดกับสิ่งที่ลังเล แล้วก็การดูแลตัวเองอะไรพวกนี้ อ่างั้นเข้าเรื่องนี้กันเดี๋ยวผมจะถามตัวเองในอนาคตว่า จะเป็นยังไงแล้วก็มาดู reaction กันอีกทีหนึ่ง คำถามแรกคืออ่า ได้งานทำ ดีไหม เพราะว่า ตอนเนี้ยคือ อ่าผมเพิ่งออกจากที่ทำงานเก่ามาที่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็ทีนี้มีจากนั้นก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำงานมาที่ทำงานที่ระยอง อ่าผมก็ ลังเลใจอยู่แหละเพราะว่า ตอนนั้นอ่ะผมก็ยังไม่แบบยังไม่กล้าที่จะออกจากอ่า comfort zone ของตัวเอง เพราะว่ากลัวอะไรหลายๆด้านด้วยแหละ อืม อยากถามตัวเองว่าหาได้งานทำที่ดีหรือยังในงานที่บริษัทตอนนี้ทำเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีไหม อืมก็อยากรู้ตรงนี้เพราะว่า ตั้งตั้งเป้าหมายไว้สูงกับที่นี่เลย คือลืมบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ระยองนะฮะก็คือ เตรียมมาทำงานแล้วล่ะเหลือแค่ทำพวกเอกสารใบอนุญาตทำงานอะไรพวกนี้ก็ตอนนี้กำลังมีพี่เขาช่วยดำเนินการให้อยู่ อืมนะ อ่าคำถามที่สอง มีเงินเก็บบ้างไหม เพราะจริงๆเรื่องเงินเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ สำคัญเหมือนกันแหละ เพราะว่า หลังจากที่เรียนจบมาหนึ่งปีเอ่อที่ลองทำงานที่เชียงใหม่ประมาณ หนึ่งปีแล้วแหละก็คือ เงินเก็บ แทบไม่มีเลย อาจจะเป็นเพราะรายได้มันน้อยแหละผมเคยทำงานที่โรงแรม ที่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็เดือนหนึ่งก็หมื่นสอง ค่าใช้จ่ายแต่ละวันค่าโน่นค่านี่ผมเคยลองเอ่อทำไอ้รายรับรายจ่ายในแต่ละวัน ประมาณสามสี่เดือนมั้ง รายได้หมื่นสองมีเงินเก็บประมาณสามสี่พัน ซึ่ง คิดว่า มันไม่ไหวอะถ้ามองไปในอนาคตอะแล้วก็มีเงินเก็บแค่เดือนละสามสี่พัน อ่าใช่แหละก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่ต่างจังหวัด หางานที่ดีแล้วก็ได้เงินที่ดีกว่านั้น ถึงแม้ว่าจะต้องลงทุนอะไรนิดหน่อยก็ตาม อ่าในข้อสอง ต่อไปข้อสามก็คือเรื่อง เจอคนรักบ้างหรือยัง อันนี้ก็แอบห่วงอยู่แล้ว ไม่รู้จะขึ้นคานหรือ ปีนี้ผมอายุยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วก็ปีหน้าก็ยี่สิบหกแล้วก็คือ ยี่สิบห้าแล้วนะเว้ยยังยังไม่มีแฟนเลย เออ ก็คือผมมีน้องชายไงแล้วน้องชายผมแต่งงานไปแล้วตอนอายุประมาณยี่สิบสามอ่าเมื่อปีที่แล้วอ่ะน้องงานผมน้องชายผมแต่งงานไปแล้ว อืมหลังจากนี้มันก็มีความเชื่อของพ่อแม่ที่ว่าน้องแต่งงานก่อนพี่ชายเนี่ยอ่าพี่ชายเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ขึ้นคานสูงเลยนะอะไรอย่างนี้ หวังว่าในปีเนี้ยก็ ขอให้ตัวเองเจอคนดีๆนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปข้อสี่อ่าได้มีเวลาออกกำลังกายบ้างไหม อ่าในช่วงปีที่ผ่านมา ออกกำลังกายที่ที่เชียงใหม่อ่ะใช่ไหมก็มีเวลาออกนิดหน่อยได้มีโอกาสไปวิ่งรอบหมู่บ้านประมาณสิบกิโลได้ ตอนแรกก็มีไฟอยู่นะ หลังๆมาก็ไม่ได้มีไฟแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ระยอง ยังไม่คุ้นกับสถานที่เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วันยังไม่รู้ที่ไหนเป็นที่ไหนบ้างแล้วก็ยังไม่ค่อยสนิทกับใครตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบกว่าโล ผมเปิดไฟดีกว่า สว่างกันนะโอเค ตอนนี้ก็ หกโมงแล้ว แผนที่เตรียมไว้ก็คือผมในห้องนะผมจะทำซื้อพวกดัมเบลมาแล้วก็เล่นกล้ามอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีซิกแพคเลย เอาเป็นว่ารอดูปีหน้านะว่าจะ ทำได้ไหม ต่อไปข้อข้อห้าแล้วใช่ไหมพอได้จดสคริปต์ไว้ อ่าแล้วก็เครียดน้อยลงหรือเปล่าอ่าอยากถามข้อนี้เพราะว่า ตอนนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตใช่ไหมเดี๋ยวเฟิร์นทักมา เดี๋ยวนะเฟิร์น <laughs> ขอขออ่านวิดีโอคนนี้ เราไปอะไรนี่เฟิร์นบอกว่า เราไปซื้อของแป๊บโอเค ไปเข้าไลน์ไม่นึกว่ามันจะได้งอก เครียดมากเครียดกับหลายอย่างทั้งหมดที่กล่าวมานี่แหละ แล้วก็เครียดมากเครียดแบบจนแบบว่าผมงอกขึ้นเต็มหัวขณะที่อายุแค่ยี่สิบห้า คำถามต่อไปก็คืออ่าได้มีได้พัฒนาตัวเองในด้านใดบ้างเพราะว่าตอนเนี้ย อ่าผมมาที่นี่ เป้าหมายอย่างก็คือผมอยากพัฒนาด้านภาษาจีนของตัวเองเพราะว่าตอนนี้ภาษาจีนของตัวเองหลังจากเรียนจบมาหนึ่งปีแทบไม่ได้ใช้เลยอ่าฉะนั้นก็ เกือบลืมเกือบลืมไปหมดอ่าก็คืออยากจะพัฒนาตัวเองนี้ให้ดี เอ่ออีกอย่างก็คืออ่าปีนี้ผมจะหัดเล่นกีตาร์อืมทำงานได้สักพักหนึ่งหากมีเงินแล้วก็จะซื้อกีตาร์มาลองเล่นเล่นเพื่ออะไรก็ไม่รู้ งานอดิเรกแหละ อ่าต่อไปก็คือได้ไปได้ออกไปเที่ยวมาบ้างไหม อืมอยากถามคนนี้เพราะว่า อ่าผมเป็นคน introvert ใช่ไหมเราคือแบบไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครไม่ชอบไปนู่นไม่ชอบไปนี่ก็คืออ่าในห้องในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆก็คือ comfort zone ที่ดีที่สุดในปีนี้ตั้งเป้าหมายว่า อาจะต้องออกไปเที่ยวบ้างนะเพื่อที่จะเปิดโลกให้กว้างขึ้น ใช่ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆออกไปดูอะไรนู่นอะไรนี่ ใกล้ๆก็ไม่เป็นไร ขอแค่ออกไปต่อไปก็คือยิ้มบ่อยไหม ที่ผ่านมาก็คือหน้าบึ้งตึงอะไรอย่างนี้เลย อืมอยากให้ยิ้มเยอะๆถ้ายิ้มเยอะๆก็ดีใจด้วย แสดงว่านายมีความสุขมากกว่าตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ กึ่งๆไม่มีความสุขอ่า คำถามต่อไปคือเด็ดขาดกับสิ่งที่ลังเลหรือยังคำถามนี้ก็คืออยากให้ อยากให้มันแบบผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาผมมีอะไรลังเลนิดลังเลหน่อยก็คือแบบเก็บไปคิดคิดมากคิดมากสุดๆไปเลย แล้วก็ทำให้ทำให้สิ่งที่ลังเลนั้นมันเกิดปัญหาโน่นตามนี้ตามมาอย่างเช่นการตัดสินใจช้าทำให้ผมสายสายไปวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มันไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่ดีเท่าไหร่การลังเลเราควรที่จะมีความเด็ดขาดมากกว่านี้ถ้าในคลิปที่ตอนดูอยู่เนี่ย ทำได้ก็ ดีใจด้วยนะ ต่อไปข้อสุดท้าย ได้มีเวลาดูแลตัวเองบ้างไหม เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กนี่ผมผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูแลตัวเองเลยอย่างพวกแต่งนงแต่งหน้าอะไรพวกนี้ทาครีมอะไรพวกนี้ผมไม่ชอบเลยตอนที่ไปทำงานที่เชียงใหม่ใช่ไหมก็คือ อ่าผมผมเป็นคนเหงื่อออกง่ายแล้วก็ ผมจะบอกว่าผมไม่เคยใช้พวกโรลออนอะไรพวกนี้เลยแล้วก็มีพี่พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าอ่า ได้ใช้ โรลออนอะไรบ้างไหมเพราะว่ากลิ่นตัวแรงนะฮะมันทำให้รบกวนคนข้างๆอะไรอย่างนี้ เออจากนั้นผมก็ตระหนักได้ว่าเฮ้ยผมต้องดูดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะอ่าอย่างเช่นใบหน้าตอนเนี้ย ดำ ทำแบบดำผิวก็คล้ำๆก็คือปีเนี้ย อาจจะว่า จากที่ได้งานทำชัวร์ๆแล้วอย่างเงี้ยก็คือแบบจะซื้อพวกครีมอะไรมาบำรุงผิวหน้า อ่าก็คืออยากให้ดูแลตัวเองมากขึ้น พยายามแม็กแน่อ่า เดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้ทีว่าตอนนั้นกับตอนนี้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เอานะเจอกันนะอ่านี่ก็คือทั้งหมดที่จะ ฝากถึงตัวฉันในอีกหนึ่งปี หรือไม่ก็ สองปีเลยมั้ง ถ้าแบบถ้าจำได้นะถ้ามีเวลาว่างมากพอ คิดแล้วก็ท้อ แล้วก็เราก็มาเจอกันนะไออย่าลืม คิดว่าตอนนั้นนายจะ ดูดีกว่านี้ไปเจอกัน
I can tell you want me.